การที่จะตัดสินให้คะแนนในเรื่องของบุคลิกภาพความสวยงาม แล้วก็เรื่องราวของชุดผ้าไหมนะคะที่สวมใส่ บนเรือนร่างของผู้เข้าประกวดด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะสำหรับสาวงามหมายเลข หมายเลข เก้าและหมายเลขสิบนะคะ
เก้าและสิบ ครับหมายเลขเก้าครับน้อง
นี่คือสาวงามหมายเลขเก้าและหมายเลขสิบนะคะ ท่านประธานคณะกรรมการค่ะท่านอรุณรัตน์ชิงชนะสวมแว่นเลยนะคะ มีขยักแว่นดูด้วยนะคะ
ลำดับต่อไปนะฮะด้านบนเวทีเราจะได้ต้อนรับสาวงามส่งสายตาให้ช่างภาพเราด้วยนะ
ใช่ค่ะอย่าลืม
ทีมงานเราเก็บภาพอยู่
อย่าลืมชำเลืองสายตาส่งยิ้มไป ยังช่างภาพที่อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของเวทีด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดสุรินทร์และชมรมธนาคารจังหวัดสุรินทร์ส่งเข้าประกวดค่ะ
และหมายเลขสิบสองนะครับนางสาวจีจี้ นางสาวทิคพรอินสำราญน้องจีจี้จากอำเภอจอมพระและโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ส่งเข้าประกวดครับ
สาวงาม หมายเลขสิบเอ็ดและสิบสองนะคะ
เขามีป้ายไฟมาด้วยครับพี่อ้อย
ไปไฟไปไฟอย่าลืมค่ะน้องๆมองช่างภาพด้านฝั่งซ้ายและขวาของเวทีด้วยนะคะ
แม่ ยอดเยี่ยม ส่งสายตาด้วยนะครับ และบน
สาวสุจิรา วงศ์วัฒนาสังค่ะเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านเมืองสุรินทร์ส่งเข้าประกวดค่ะ ปรบมือเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กับสาวงามหมายเลขสิบสามและหมายเลขสิบสี่ด้วยค่ะ
และบนเวทีของเราต่อจากนี้ครับจะได้ต้อนรับสาวงามหมายเลขที่สิบห้าและหมายเลขที่สิบหกครับ ชนภัทรสอนสมสุขจากอำเภอรัตนบุรีส่งเข้าประกวดครับ
ที่ดูจะมีสีสันก็เหล่าบรรดาพี่เลี้ยงนี่แหละค่ะ <laughs> มีสีสันนะคะ ค่ะแล้วก็มีกำลังใจใช่ค่ะส่งให้สาวงามอย่างมากๆเลยนะคะ
สร้างรอยยิ้ม ใช่ ครับหมายเลขสิบห้าและสิบหกครับน้องของขวัญหมายเลขสิบห้าน้องลูกหยีหมายเลขสิบหกนะครับ
ค่ะ
คณะกรรมการได้ยนต์ชมความงาม
หมายเลขแปดค่ะ
หมายเลขสิบเจ็ดของเราในวันนี้ได้แก่น้องกัญญาวีพันงามหรือว่าน้องโมครับจาก
ท่านดรวราพรศึกษาธิการจังหวัดปกติจะดูเฉพาะเด็กนักเรียนนะคะตอนนี้มาดูสาวงาม <laughs> อ่า อ่าร่วมปรึกษากันกับท่านวัฒนท่านประธานสภาวัฒนธรรมนะคะ
ครับซึ่งซึ่งท่านเองท่านบอกว่าวันนี้แต่งตัวสวยแพ้น้อยกว่านางงามไม่ได้ท่านลาวัลย์งามชื่นท่านเลือกเป็นเสื้อผ้านานมากครับนะฮะ
ว่าเอ๊ะ สวย ใช่ค่ะ ค่ะใช่แล้วนะคะ
เพื่อวันพิเศษวันนี้
คุณคุณณภัทรเองนะคะก็เอ่อว่าคุยกันกับท่านลาวัลย์นะคะว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ
เรา หนักใจพอสมควรหนักใจไหมคะคุณณภัทรคะนะสาวงามสวยมากๆเลย
ครับผม นี่คือสาวงามทั้งสองหมายเลขของเรานะครับหมายเลข
สิบเจ็ดและหมายเลขสิบแปดค่ะ
ครับผม
นางนางนางสาวกัญญวีพันงามหรือว่าน้องโมนะคะอำเภอขวาวศรีนรินทร์ส่ง ชุดผ้า ไหมของสาวงามนะคะการดีไซน์แบบนะคะ
ครับผม
ส่วนท่าน ศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ดรสำเนาสวกุลนะคะบอกว่างานนี้นี่ผมนะมีความสุขมากเลยเพราะว่าอยู่บรรดาท่ามกลางสาวสวยๆนะคะแค่คณะกรรมการนี่ก็สวยมากแล้วนะคะเจอสาวงามอีกสามสิบสามสาวงามนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
ครับ อยู่แล้วกระชุ่มกระชวย
กระชุ่มกระชวย
เอ๊ะเราแซวคณะกรรมการเยอะไปเราจะได้กลับบ้านไหมฮะพี่อ้อย
นั่นน่ะสิคะ
ท่านที่ ท่านติดตามชมอย่างไม่กระพริบตาเลยทีเดียวนะฮะสำหรับท่านณภัทรพิสมัยรองมิสไทยแลนด์เวิลด์สองพันห้าร้อยสามสิบห้าท่านบอกเหมือนท่านเดินเองในปีที่แล้วเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้ปลื้มใจนะคะวันนี้เรามีรองมิสไทยแลนด์เวิลด์นะคะมาเป็น
ครับ
กรรมการให้ด้วยเรียกว่าน้องๆจะได้รับข้อเสนอแนะดีๆนะแล้วก็สู่เวทีที่ในระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆได้อย่างแน่นอนนะคะมีแบบอย่างที่ดีค่ะ
ครับผมสองสาวงามนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดและหมายเลขที่ยี่สิบสองครับทำการโอนสมให้ทุกท่านได้รับชมท่วงท่าในการเดินครับน้องทิวลิปกิติยาทวินการและน้องเจนเจนธีราจันดีครับ
ค่ะ และน้องเจน ใช่ ค่ะ ถูกแล้วค่ะท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุ
ถูกแล้ว ครับ
กระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์นะคะคุณจิราพรนิยมตรงนะคะประสานความร่วมมือกับคุณกิติวรรณมณีล้ำประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะคะทำให้การประชาสัมพันธ์และการถ่ายทอดการประกวดธิดาผ้าไหมสุรินทร์สืบสานพระปณิธาน
ครับ ครับ
พระมารดาแห่งไหมไทยนะคะในวันนี้ค่ะ
นี่คือหมายเลขที่ยี่สิบสามและหมายเลขจันสีครับ
ค่ะเชิญ น้องๆได้เดินมาด้าน หลังเพื่อที่จะเข้าประจำที่นะคะและลำดับต่อไปนะคะเราจะพบกับสาว หมายเลขยี่สิบห้า และหมายเลขยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกครับนางสาวปนัดดาดำศรีนินร้องนุกนิก จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะหมุนหมุนสวยๆค่ะแล้วก็จูงมือกันแล้วน่ารักมากเลยนะคะ
เป็นภาพของการ
นะเป็นนางงามมิตรภาพนางงาม
สานสัมพันธ์ร่วมมือนะพี่ไอ้เนาะ
เป็นนางงามมิตรภาพนะคะมิตรภาพที่ดีมีเรื่องเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ
ครับผม และลำดับต่อไปครับเราจะพบนางสองสาวงามบนเวทีของเรานั่นคือหมายเลขชงเข้าตัวเองหวานๆเลยพี่เราเนี่ยนะ
ชงชงหวานหวานชงหวานหวาน
อ่ะมาพบกับสาวงามอีกสองหมายเลขบนเวทีนั่นคือหมายเลข
ใช่ค่ะเป็นสาวงามหมายเลขยี่สิบเจ็ด
แต่งสวยงามด้วยการดีไซน์ตามแบบฉบับของชุดไทยพระราชนิยมแปดแบบด้วยกันนะครับ
ใช่แล้วนะคะถือว่าเป็นการสืบสานพระปณิธาน ของพระมารดาแห่งไหมไทยนั่นเองนะคะค่ะสาวงามที่เข้าร่วมประกวดในเวทีการประกวดธิดาผ้าไหมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็ถือว่าได้ร่วมสืบสานนะคะแล้วก็จะลงไว้ซึ่งความงดงามของ ชุดไทยพระราชนิยมทั้งแปดแบบนะอย่างที่เราได้เห็นอยู่ในขณะนี้ค่ะ
สวยสด สองสาวงามของเรานะครับยี่สิบเก้าและสามสิบ
ซึ่งเหล่าบรรดาสาวงามนั้นนะคะก็จะได้นำเสนอความโดดเด่นของผ้าไหมสุรินทร์นะคะให้กับทุกท่านได้ประจักษ์แก่สายตาค่ะ
ครับ
ด้วยการดี
ทำให้เราชื่นใจในเวทีนี้เหลือเกินนะ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญอย่างยิ่งนะสาวงามก็มีกำลังใจด้วยค่ะน้องชาคะ
ถูกต้องครับลำดับต่อไปหมายเลขอะไรครับพี่อ้อย
ค่ะ ลำดับต่อไปในแบบฉบับของความเป็นไทย แล้วก็แฝงไว้ด้วยมนต์เสน่ห์ของผ้าไหม ผืนงามของเราชาวสุรินทร์ที่ถักทอโดย เหล่าภูมิปัญญาท้องถิ่นสุรินทร์ของเรานะคะบางผืนนี่ถือว่าเป็นผืนที่ถักทอด้วยบรมครู
ครับ
อย่างที่น้องยาชาว่าไว้ว่าเป็นแม่แม่เป็นป้าป้าย่าย่ายายยาย
ครับแน่สวยสดงดงามทุกหมายเลขนะครับ
ค่ะ
นี่คือน้อง ระดา และน้องฟางครับหมายเลขสามสิบเอ็ดและสามสิบสองครับ
ได้ทราบเพื่อที่จะ fast track ไปนะคะเข้ารอบในรอบต่อไปด้วยค่ะเป็นสิบบวกหนึ่งนั่นเองค่ะ
ใช่ครับค่ำคืนนี้อยากส่งใครถึงดวงดาวคนที่คุณรักมาลัยเท่านั้นดอกไม้เท่านั้นที่จะส่งตรงเขาได้อย่าลืมครับไปจับจองกัน